ในคลิปนี้ทางครูทัวร์ขอนำเสนอคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง มีนามว่าโอภาสี มาให้ทุกคนได้สวดได้เรียน ได้อ่าน ท่องไว้เพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ทุกๆคนทุกๆครอบครัว ไม่ว่าเวลาไหนก็ตามที่อยากจะท่องเพื่อความเจริญความสุข ความผาสุกแก่ครอบครัว จะได้หมดทุกข์หมดโศกหมดเสนียดจังไร หมดอุปสรรคหมดศัตรู เปิดทางให้สว่างไสวความเจริญรุ่งเรือง ขอแนะนำเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านตั้งนะโมสามจบก่อนที่จะท่องคาถาทุกคาถานะครับ โดยมีดังนี้ตามหน้าจอนี้นะครับ แล้วตามด้วยคาถาของหลวงปู่โอภาสี อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภุมมเทวาคมามิหัง ท่องกี่จบก็ได้สามจบห้าจบเก้าจบอะไรก็ได้ว่าแล้วแต่ เราขอให้ทุกท่านที่ท่องแล้ว สวดแล้วอ่านแล้ว ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้านที่ท่านต้องการ โชคดีครับ